ครับวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะซันสุยกรัง เจ็ดสิบสอง อันเลยนะคะทุกคน
ดูว่าการ์ด rare จะออกไหม ถ้าไม่ออกนะ อย่าร้อนครับ อย่าร้อน เปิดกันเลย สดๆร้อนๆ วันนี้ก็ unbox แบบชิวๆ เปิดยาวๆ ห้าชั่วโมงก็ไหววันเนี้ยคือแบบถ้าไม่ได้การ์ด rare นี่คือเศร้า คือถ้าไม่
เศร้าแบบเว
คือถ้าไม่ได้การ์ด rare นะจะไม่เปิดอีก อืม จะสั่งมาอีก
อันนี้เรื่องจริง
จริงๆจะสั่งอีกถ้าไม่ได้ แกะเลยโอ้โ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งหยุด
ห อย่าอย่ามันมีกี่ซองหนึ่งมึงกี่อัน
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบมาแกะของมี่ก่อนนะคะทุกคนขอของทิกเกอร์
พี่ขยับไปหน่อย
เยอะอะไร
มองไม่เห็น
เยอะอะไรมา
นะ
ขอเอาอันนี้อันแรกกันเลย
ขอทิกเกอร์แกะก่อนสิเอามากองก่อนเอามาแบบทำคอนเทนต์ขยับขยับโอ้ย
ไม่ไม่ได้ของเขาของเขาเออใคร
ราชาซันสุ ต้อง Tigger and Tammy ครับราชาซันสุ
แต่ห้ามไม่ได้
คือมันต้องมีการ์ด rare บ้างแหละถ้าไม่มีคือแบบมีกบ
ลงห้าทีเลยค่ะ
ราชาซันสุโอ้
ซันสุ
ซันสุซันสุ นี่ คือแบบไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอ
ฉันก็คงต้องพอ
เสียที
ที่
ถ้าจะไม่ใช่
ฉันจะไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนเอ้ยต้องยื้อเหรอต้องยื้อต้องยื้อ
ก็ไม่ต้องยื้อ ใช่ทิกเกอร์ทิกเกอร์คือเอาไปข้างหลังทิกเกอร์เอาข้างหลัง
โอเคมาโอ้โหแกะเยอะมากถ้าเกิดไม่ ไม่ได้ก็แย่นะ
มันยับอะ ยับมากเลย
โอ้โหเยอะเยอะมาก ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วขยับ
ทิกเกอร์ได้กี่ซอง
เริ่มเลยโห
อันนี้
ไม่ได้ก็เฮ้ยกันแหละกันแหละเอาไว้เอาไว้เอาไว้ห้ามดูดิต้องหยิบออกมาห้ามดู พี่มา
พี่ พิมพ์มานะคะทุกคนแรกนะคะในพิมพ์มา
พี่มามาต่ออันที่สอง
ของเขาไว้ตรงนี้
คือแบบชิวๆเลยอะขยะแสนนี้นะ
อันนี้ก็คือเยลลี่ของเรานะทุกคน
ชิวๆเลยชิวๆเลยวันนี้โอ้ คือแบบชิวๆแกะแกะเป็นล้านเนอะแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  การ์ดกลุ่มนะครับ
กับกุ้ง
โอ้โหเหลือบ้านเลย ล้างเลย ราชาซันสุ ทิกเกอร์แอนทัมมี่ครับ
ต่อไป อันที่สองของมี่การ์ดแหละการ์ดแหละวู้ว้าว
แรกการแรกโอ้ว้าวโอ้ว้าวการแรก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 ตั้งแต่ พิมพ์มาอีกแล้ว
ไม่ได้ส่งก่อน
พิมพ์มาเป็นร้อยแน่เลย
พิมพ์มาสองอันแล้วนะพิมพ์มา
เปิดอันที่เท่าไหร่
สอง
ทัมมี่นับรวมกันสามสี่
สี่
สี่
ไม่ต้องทำจำนวนก็ได้
การ์ดแรกออกนี่แบบ การ์ดกลุ่ม
อุ้ยกัน
คือคือดวงทิกเกอร์มีแต่การ์ดกลุ่มได้แต่การ์ดกลุ่มหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวให้
โอเคมา
ได้ดูครับการ์ดกลุ่มนี่ อันนี้คือเซตปกตินะครับ การ์ดกลุ่มจะมีสองนี้
คือถ้าถ้าได้การ์ดซ้ำขอให้เป็นการ์ดกลุ่มกับมาบิวหรือว่าคนคนอื่นทุกคนเลยก็ได้
มาเบล มาเบลมาเบล
ฮะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
สวยสวยอ่ะ
พิมพ์มา
พิมพ์เอ้ยอิงโก
ฮะ
อิงโก
อิงโก
อิงโกแต่หนุ่มหนุ่มจะให้อยู่กับพิมมาตลอดเวลาก็ไม่ได้นะคะ
ต่อมา การ์ดแร่แร่ฮะเฮ้ยไม่มีการ์ด เฮ้ยมี
ทำไมอ่ะไม่ดูมันสลับกันอ่ะดิกเกอร์
ได้การ์ดกลุ่มยกทีมสามใบนะครับการ์ดกลุ่มผมสุดยอดมาก ทีมงานจัดมาได้ดีนะ
มา มันจะมีการแลไหมวันนี้
ต้องได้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 อ๋อ
การกลุ่มแล้ว
เมื่อไรเล่จะออก
แต่ว่าอันนี้มีไม่มีนะหากเธอลงฉันจะรับให้เธอมองที่ฉันนะคะ
อ่ะ อีมีโนโต
นี่น่ารักมาก
มามาแกะกันเรื่อยๆอ๋ออันนี้อันนี้แกะแล้วนี่ แกะเรื่อยๆนะครับ
เบอร์ฮะเบอร์
ต่อไป ต่อไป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 การแรกถ้าการแรกออกนี่แบบวิ่งวิ่งรอบห้องเลยนะ
เริ่มห้อง
พิมพ์มา
มาไปตาม
พิมพ์มาตอนนี้
ตาดิฉันบ้างค่ะ
ตอนนี้การแรกไม่ออกเลย
หรือกันเลยต้องมาแล้วแหละค่ะปูซานเบลลี่
มาเบ
มาเบล
ลมาเบล พลังอิงโกะ ขอการแรกหน่อย อิงโกะขอการแรกหน่อยอิงโกะ
พี่อิงโกเอาคือหนัง
อิงโกะเอาหน่อย มาเบล
เฮ้ยทำไมได้ได้แบบ
ได้มาเบล
ซองต่อไปจะได้ใครกันนะโอ้โห
เยอะมากเลยนะคุณ
เอ้า แกะแกะ
เยอะแบบถล่มทลายนะครับ
เฮ้ยเรื่องเขาเป็นอะไรกับพิมมา เฮ้ยพิมมาสามวันแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรกับพี่มา เป็นไรกับพี่มา
พิมมา ฉันรักเธอ
เฮ้ย เฮ้ย คือผมชอบอันที่มันไม่เห็นการ์ดมากมันจะแบบได้ลุ้นว่าแบบการ์ดอะไรแล้วเปล่า เฮ้ยถ้าจับปุ๊บแบบแบบจับแล้วมันทำไมมันเฮ้ยการ์ดการ์ดอยู่ลึกแบบนี้การ์ดอะไรวะ
มา
มาเบ
เบ
ล
ล
มาเบลยังไม่ได้อิงโกะเลย
มาตามนี้มากนะคะทุกคนอันนี้น่าอุ้ยคำข้อความไม่เคยเห็นหรอ
อิงโกะไปแล้วอิงโกะไป เฮ้ยเฮ้ยแม่
แต่ว่าไม่ใช่กัน
แม่ มาเบ
มาเบ
ล
ลว้ายมาเบลสองกันและสูสีกับพิมมามาก
นี่แกะไปกี่อันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเขาแกะไปเจ็ดอันแล้ว
เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้า
ก็ทิกเกอร์ก็มาคนลอกกันไง
อ๋อเหี้ย สุดท้าย
อุ้ยตายแล้ว ตัวเบกไปไหน
พลังอิงโกะพลังอิงโกะมาแล้วอิงโกะอิงโกะ อิงโกะมาจริงมาจริงเลย
พูดปุ๊บปั๊บปั๊บ
พูดปั๊บ โหเต็มบ้านแน่เจ็ดสองซอง
มาตามมิ่งไปนะคะอันที่อันที่
ใส่กล่องไหม แกะแล้วใส่
สองสี่หกเจ็ดอันนี้ที่แปด
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
อันที่แปดนะคะอันที่แปดวิไม่เห็นการด้วย
เฮ้ย เอาแล้ว
วิอันนี้ไม่เคยมีวันนี้เก่งมากๆเลยนะนี่
ไหนการ์ดใคร
เป็น การ์ดการ์ดกลุ่มอันนี้เขาไม่เคยมี
โอ้ มี
แต่เขาไม่มี
นี่คือซื้อทุกวันนะครับจนผมทนไม่ได้ต้องซื้อซื้อแบบเนี้ยซื้อแบบเหมา
นี่ นี่ก็ขนม
แกะแกะแกะอะแกะแกะแกะ เฮ้ยการ์ดอยู่ลึกแบบนี้ แน่ ก็กูอีกแล้ว
เฮ้ย
จนมาเห็น
แฮร์รี่ก็ได้การกลุ่มเยอะไปมาแลกกับเขาก็ได้นะ
แลกกับมาเบล
ทำไมโอเคอันที่เก้ามา
แกะไปเรื่อยดีกว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันใช้แกะไปเลยไม่สนแล้วแกะเลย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 
วิการอยู่อยู่อยู่ตรงไหนอะเอาไม่มีการหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมีมีมี
มีทุกอันอุ้ย อิงโกะนะครับ
อิงโกะเอ้าเหมือนกันอีก
แกะ แกะแบบไปเกไปไปไปเลยอ่ะ
อิงโก พลังอิงโกะจริงๆนะ อ่ะอันต่อไปอันที่สิบเอ็ด
รอรอ
ถ้าการไม่มีบอกใครดี
การไม่มีก็อุ้ย
มีมี
พิมพ์มา
วิธีการกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่ม
พิมพ์มา
วิดวงหนูเป็นกับการกลุ่มหรอ
พิมพ์มา
พี่พิมพ์มาอิงโกะมาเบ
การแล
ล
แลขอจับอันนี้แลแน่นอนเข้ามือแล้วสองใบนี้ต้องเป็นแลนะครับ
สองใบนี้
เฮ้ยสีแปลกๆอุ้ยสีแปลกๆแบบนี้ใช่แน่นอน
อุ้ยการกลุ่มอีกแล้ววันนี้เก่งมากๆเลยนะคะ
อันนี้อันนี้แลแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ อันที่สิบสามมั้ง
มาเบลอีกแล้ว
อุ้ยเป็นอะไรกับมาเบลบ้าที่ก็
ไม่เป็นนี่การกลุ่มเยอะสุดเป็นอะไรกลุ่มก็ไม่รู้
ว้าย การกลุ่มอีกแล้ว
แกะแบบชิวๆโอ้โหการกลุ่มบ่อยมาก
ได้การกลุ่มอีกแล้วอ่ะ มาอันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นอิงโกะอิงโกะจริงๆด้วย
คือซื้อเมื่อไหร่จะได้การแลต้องไปโดน resale นะ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้บอกไงดี
คือคือต้องไปโดน resale
ถ้าไม่ได้จะบอกงี้
โอ้
นี่ของหนู
อิงโกอีกแล้วโอ้โห อิงโกอีกแล้ว
โอ้ยอันนี้มาเบลชัดเจนมองเห็นเป๊ะๆ
คือแกะให้เมื่อยอ่ะจะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวช่วยเกะถ้าเขาของเขาหมดแล้ว
อยากผมให้จะพักจากนี่เฮ้ยใส่มาจริงหรือเปล่า
นี่ทุกคน ก็มันชอบจะไปโกรธชอบจะได้หรือเปล่าก็ไม่
ติดเธอไม่ไหว
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
จีบเธอไม่ไหว
คือ ใส่มาหรือเปล่า
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ได้ไหม
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่กันไหม
อุ้ย
จีบเธอ
กูมี
เขาอุ้ยกัดกูอีกแล้ว
กูมีอีกแล้ว
อุ้ยกุ้มกลุ่มกุ้มกลุ่มกุ้มกลุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะอุ้ยไม่เห็นเหมือนกันนะ
คือ อุ้ยอันนี้แปลกๆโอ้ยแล้ว
อิงโกะ อิงโกะเพราะว่าลืมชื่ออีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอันนี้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 การ์ดรวมแน่นอนเพราะว่าเห็นกับตาเลย
รัวๆ เกลือรัวๆโอ้โหนี่แกะไปจะครึ่งนึงแล้วนะครับยังไม่ออกเลย
ถ้าไม่มีนี่เสียใจมากๆเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีผมจะสั่งอีกเซตหนึ่ง
อุตส่าห์ ซื้อ ถ้าได้สักอันหนึ่งก็โอเคหนู
อันเดียวจะกินแต่
การ์ดกลุ่มครับเป็นกระโปรงสีชมพู เห็นไหมอิงโกะอิงโกะมา
มา ทำพี่ช่วยกันแกะ
ได้
แกะแบบ slow motion
แล้วขอ เดี๋ยวเขาขอนับก่อนนะนี่อิงโกะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าอิงโกะมีห้าใบ อุ้ยมาเบลนะคะหนึ่งสองสามสี่มีสี่ใบ
เป็นอะไรกับการ์ดกลุ่มก่อนคือ
เอ่อใครนะพิมมามีสามอันนะคะ
แฟนคลับตัวจริงปะเนี่ยคุณใช่แฟนคลับตัวจริงไหมครับเนี่ย
จริง จริงแต่มันอาจจะลืมชื่อการ์ดกลุ่มแบบนี้
แฟนคลับเขาไม่ลืมชื่อแค่ชื่อ
สี่อันอันนี้คือการ์ดกลุ่มอีกอันหนึ่งนะเอ้ยการ์ดกลุ่มเขาได้สี่อันตลอดเลยอะ
กลุ่ม
มาตอนนี้ค่ะมาช่วยทิกเกอร์แกะกัน
จนไม่เห็นกับตา
ขอแกะอันนี้ ว่าจะได้อะไร
คือเฮ้ยโยนตรงนี้สิ
มาบงมาเบลมาใจแล้วหนึ่ง
มา คือถ้าไม่ได้นี่คือมีนั่งร้องอ่ะ
การ์ดกลุ่มค่ะ เฮ้ยทิกเกอร์เป็นอะไรจริงๆปะ
โอ้โห เป็นอะไรกับการ์ดกลุ่ม เฮ้ย เป็นอะไรกับการ์ดกลุ่มก่อนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเฮ้ย มาเบล คือแบบผมเป็นเซียนนะไงคือจับรู้ปุ๊บเลยแล้วเกลือเลยครับ
มันเห็นด้วย
มันเห็นเลยมันเห็นเลยคือแบบจับปุ๊บรู้เลยอ่ะไปเนี่ยคือ
คือแกะทุกครั้งทำไมได้กลิ่นทั้งสุดตลอดเลยล่ะ
เฮ้ย
อิงโกะครับ
เฮ้ย
การ์ดกลุ่ม
กลุ่ม กลุ่มเต็มบ้านแล้ว
อิงโกะครับอิงโกะอิงโกะ
อู้แกะเร็วจังอะแกะช้าๆหน่อยแรงมันจะได้ออกแบบท้ายๆไง นี่แกะไปไหนช้าๆหน่อย
ก็เดี๋ยวผู้ชมเขาไปแอบเน็ตเน็ตจะหมด
อ้าว
การ์ดกลุ่มการ์ดกลุ่ม
กลุ่มเหรอ
กลุ่มเฮ้ยกลุ่มมีเป็นสิบใบแล้วทิกเกอร์
เกิน โอ้โหเหลือแค่นั้น ห้า
กลุ่มอีกแล้ว
โอ้ โหกลุ่ม
อยากอยากได้ไหม ไอ้ทิกเกอร์แหละได้ทิกเกอร์จะโอ้โห
โอ้โหเต็มบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับตอนท้ายเลยนะ
โดนโดนโดนหลอกแล้วเนี่ยไม่มีการ์ดแรไหมเนี่ย อันนี้อันนี้คือเขาไม่ส่งมาหรือเปล่า
พิมมา
อันนี้คือเขาไม่ส่งการ์ดมาให้ผมปะเนี่ย คือไม่มีการ์ดแรหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้สั่ง TikTok Shop ไงเนาะ
มาเบลโอ้ยมาเบล
สินสองชองไงเนาะ
มาเบลครับมาเบล
พิมมา
เฮ้ยอย่ารีบต้องต้องรออย่ารีบ
เอ่อมาเบล
โอ้โหเดี๋ยวเราเช็คการ์ดก่อนแต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบแกะ
มาช่วยนับนะคะอิงโกะมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าการ์ดกลุ่มมีเก้าใบ
สอ งสี่ห้าอิงโกะมีห้า อิงอิงโกะมีห้ามาเบลมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
การ์ดกลุ่มแนวนอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ พิมพ์มา
ทิกเกอร์มาเบลจะเลขกับใครได้ไหม
ไม่ไม่ยอม
เห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่สี่ใบโหเต็มบ้าน
หนึ่งสองสามอันนี้แลกอะไรได้บ้าง
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้เก็บไว้ก่อนคิดดูก่อน เฮ้ย
มาต่อไป
ในความหลัง
เฮ้ยการกลุ่มแน่นอนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วการกลุ่มแน่นอน
ความหลังความหวัง ความหวังเราอาจจะน้อยนับก่อนมีกี่ใบอย่าเพิ่งรีบแกะดิ
เฮ้ยอันนี้แกะเลยเพราะเพราะอันนี้มันเห็นเลยอันนี้มันเห็นเลยไม่มีความหวัง
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อันนี้เห็นเลย
แปด มีสิบแปดซองสุดท้ายท่องคาถาก่อน
กาถานารุโตะอัมบึจัมโพอัมบึจัมบะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ท่องคาถา พลังแห่งอิงโกะ
จงช่วยข้าด้วย
โปรด โปรดช่วยประทานการ์ดแรสักใบก็ยังดีใครก็ได้ แต่ถ้าข้าขอขอการ์ดกลุ่มการ์ดแรกการ์ดกลุ่มสาธุ
ใคร ไอ้เหี้ยป่าตั้งยิงมันเป็นเห็น
เปิดช้าๆเหลือน้อยแล้วต้องเปิดช้า
อย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่าคนนี้คือการกลุ่มแน่นอน
คือใบเนี้ย
คือมันเห็นอะ
ถ้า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 ได้นะกระโดดเลย
ก็มันเห็นจริงๆการกลุ่มปะล่ะ ว้ายสุขุกิมีโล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  เอ่อ อันนี้ใครก็ไม่รู้
แกะช้าๆก่อน
ให้ช้าแบบไหนคะ
รีบ ถ้าแกะไอ้เวนยี่มันออกมานี่ได้ละร้อยสอง
นี่อีกแล้วอีกแล้วอุ้ยเราลองเอาเยลลี่เอาแบบนี้
แล้วพลังอิงโกะได้อิงโกะ จนมาเห็นกับตา
จนว่าใจมันเจ็บ
เดี๋ยวซองสุดท้ายทำคอนเทนต์ละ คอนเทนต์ซองสุดท้ายจะได้หรือเปล่า
กลุ่มอีกแล้ว เฮ้ยนี่ก็ไปกับกลุ่มเปล่า
โอ้
กลุ่มอีกแล้วเหรอ เขาช่วยแกะเฉย
ไม่ได้ให้แกะเนี่ย
เดี๋ยวหาหาการแป๊บนึง
เนี่ยคือการมันไม่ออกจริงดิ ไม่ได้ลุ้นเลยไม่ได้ซื้อ
มาเบลมาเบล
เดี๋ยวนับสรุปยอด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบนะครับทุกคน
นี่ก็คือแฟนตัวยงมาเบล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัวนี้อันนี้แลกอะไรได้มั่ง
ยิงกดเจ็ดใบโอ้โหการกลุ่ม
แลกอะไรได้มั่ง
หนึ่งสองสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบพิมพ์มา
มาเบลแลกกับอะไร
หนึ่งสองสามสี่สี่ใบพิมพ์มาพิมพ์มาหายากนะเนี่ยเอาดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับสักหนึ่งลังถ้าไม่ได้ มา
ทิกเกอร์ทิกเกอร์การกลุ่มแรกมาแล้ว
มา
ทิกเกอร์การการกลุ่มแรกมาเบล
ยังไม่คุย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วแต่ฉันต้องเอา
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ หงมึงแล้วเฮ้ยเอาเอาลองทำมาเบลดีกว่ามาเบลได้เยอะ
แล้วก็ ฮะ
ลองทำมาเบลไง มาเบลไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย การแปลกๆ
ไม่แปลกเลย
เฮ้ยอย่ามองก่อนเดี๋ยวมันไม่ลุ้นเลยเนี่ยการกลุ่มเนี่ยดีแน่นอน นะครับเฮ้ยใบนี้แปลกๆเฮ้ยโอ้โหเกลือ
เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกันอยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้
โอ้ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้นะ จะดีใจมาก
แต่เขาว่าไม่ใช่
เห็นแล้วเหรอ เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย ม่วงว่ะ เฮ้ย กระแลเปล่า
ม่วงม่วงก็มาเบลไงมาเอ้ยมาเบลชมพูม่วง วาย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 วา
รู้เลยอ่ะ
ย
รู้เลยอ่ะโอ้ดูกันแล้ว
เป็นไงกระถานารูโตะอับบุตบะอับบุตบะ
รู้กันแล้ว
กลุ่ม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 เยอะกลุ่มแรกรายได้ดีเลยอยากได้กลุ่ม
จนไม่เห็นกับตา
ที่ทุกคนเห็นว่าทิกเกอร์ได้เยอะกว่ามิเกอร์เพราะว่าทิกเกอร์เอาเยอะกว่านะครับ
ทำไมทำไมมันไม่ออกแบบนี้ทำไมมันใจร้ายแบบนี้ จะไม่ใจร้ายแบบนี้ ซันซุ ซันซุใจดีกับผมหน่อย
มาว่าแล้วก็มาบิด
แกะกี่ซองนะ ซื้อมาเยอะมากเลยนะครับทุกคน
ซื้อตั้งแต่สองซองเลยคนเกือบร้อยนี่
ซื้อ ลังหนึ่งเลยนะ ไม่ได้จริงดิ
ไม่ได้คือร้องไห้เลยนะ
นี่คือซันสุกับผม กับ สิ่งที่เหลืออีกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวซองสุดท้ายจะทำคอนเทนต์ละ
ขอเถอะ พีท
เฮ้ยนี่อยากถึงลงฉันจะรับโอ้ยการดกลุ่มไปเลยไหม
อันนี้ก็การ์ดกลุ่มอยู่แล้ว
ไปแกะมาหมดเลย
นี่แกะแล้ว
แบบ
ค่ะ พิมพ์มา
มาได้
นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บายบาย สรุปการที่เราได้มาที่สุดวันนี้ก็คือ รุ่งค่ะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจังๆเจ็บใดมึงสิส่องสอด เขาหอดบ่แค่จักหน่อย